สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงลานกางเต็นท์ปางหวันแล้วนะครับ นี่มาดูกันเลย
เธอ
อืม
วันนี้จะพาเราไปไหน
วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันครับ ที่ไร่ปางหวันสวนผึ้ง ใกล้ถึงละ วันนี้จัดเต็มอีกเช่นเคย เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดู
เธอจัดเต็มทุก ทุก trip
นี่ครับ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้ว วันนี้ผมมากับ coleman ทัดไวโดม <laughs> อันนี้ไม่ใช่ของผม <laughs> อันนี้ของเขานะครับ นี่ก็คือถ้าเราเข้ามาที่ลานกางเต็นท์เนี่ย เราจะเจอนอร์ดิกกางไว้เลย แปลว่าถูกต้องแล้ว ก็คือเข้ามาถูกที่แล้ว นะครับ ตอนนี้เรากำลังเลือก location ในการปักเต็นท์นะครับ เดี๋ยวผมก็ยังไม่เคยมานะครับ ผมไม่รู้ว่าโซนไหนเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คืออยู่ลานกลางเลย หรือลานบน เห็นว่าทางด้านนู้นจะเป็นน้ำลำธารนะครับ ก็คือมีข้างล่าง แต่ค่อนข้างจะไกลนิดนึง แต่ห้องน้ำมีตรงคลับเฮาส์จุดเดียว ก็เดี๋ยวลองเลือกเลือกดูก่อนครับ เป็นถนนรอบเลยนะครับ คือที่กั้นไว้เนี่ยคือห้ามเอารถเข้าแค่นั้นเอง ครับ แต่ว่ารถเนี่ยจะวิ่งมาจอดได้ตรงนี้ คือถ้าใครจะกางจุดข้างล่าง ก็เอารถมาจอดตรงนี้แล้วขนของใกล้ๆได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกที่ปักเต็นท์ก่อนนะครับผม
เอาแถวนี้
เอาไงครับผม
เอาแถวนี้
หรือว่าถ้าข้างล่างก็คือจอดรถนี่แล้วก็
โอ้โห
ไปปักตรงนู้น
เดี๋ยววันนี้เรานอนห้องพักแล้วกันเธอจะนอนเต็นท์ข้างนอกก็ได้เรานอน
อ๋อ อันนี้เป็นห้องพักของเขา อ่า ข้างหน้าเป็นลำธาร
เออ พี่กางเต็นท์ใช่ไหมครับ
ครับ
กางเต็นท์เราให้อยู่ในหลังแนวแนวขอนไม้นี่นะพี่
ครับ อ๋อ คือให้อยู่ตรงแนวนั้น
ใช่ครับ
ทางนู้นเหรอ
ครับผม
ใช่พี่ฝั่งนู้น
ในทางข้างใน
คือในข้างในขอนไม้นี้
ข้างในขอนไม้อะครับไม่ไม่เลยเชือกฟางอะเพราะว่าตรงนี้เป็นโซนหน้าห้องพักพี่
อ่า อ๋อ คือถ้าใกล้น้ำสุดก็คืออยู่ใน ในโซนนี้แค่นั้น
ใช่ ใช่ครับโซนนี้
คือห้ามเข้าขอนไม้ถูกไหม
อืม ฮะ
ห้ามเข้ามาในหอดขอนไม้
เออ ห้ามเข้ามาในนี้ น้ำมันจะผ่านแค่ตรงด้าน ด้านนี้แล้วก็ไปนู่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่มันจะอ้อมไงพี่อ้อมเหมือนล้อมไล่เราไว้
อ๋อ
ด้านนู้น
อ่ะแล้วด้านนู้นมีที่กางไหม
ด้านนู้นก็จะไม่ได้ใกล้น้ำเราจะกางโซนด้านบนที่พี่เห็นแล้วต้องเดินลงไปเล่นน้ำเอา
อ๋อ ต้องเดินลงไปเล่นน้ำเอา
ใช่ครับ
ครับครับครับ
อ่า
ปางหวันช่า จริงๆแล้ว ลุง ลุงกับป้าเขาทำไว้เป็น ทำไว้เป็นบ้านพักของแกเอง เมื่อกี้แกบอกนะ
อืม
อ่า แล้วคือเหมือนมีคนมาแล้วเหมือน location มันดีเลยมาขอกางเต็นท์
อ
แกก็เลืยเปิดเป็นที่กางเต็นท์
ม
แต่จริงๆเหมือนแกแบบบ้านสวนน่ะ
อืม
อ่า เนี่ย เหมือนทำไว้อยู่เองเป็นบ้านสวนแบบนี้
ดีเลยนะ
อืม ปางหวัน อ่า นี่ลำธารไหลมาจากด้านนู้น ไหลไปนู่นแล้วก็อ้อมเป็นวงกลม คืออ้อมเป็นวงกลมจากที่ผมบอกด้านบนเมื่อกี้ แต่ด้านนู้นจะ เขาบอกว่ามันไม่ใกล้น้ำครับ โอเค เดี๋ยวผมไปกางเต็นท์ก่อน ครับ เดี๋ยวเราพามาชมห้องน้ำกันนะครับ ของที่ปางหวันนะครับ ห้องน้ำ อ่า นี่จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องส้วมและอาบน้ำในตัวเลยครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ครับ นี่ครับ อ่า ก็ดูแลดีนะครับ สะอาดครับผม ครับ นี่ครับ อ่า เพราะว่าอยู่หลังบ้านเจ้าของเลยครับ ครับผม ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องพักนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอน ตอนเย็นๆแล้วนะครับ คือตอนนี้สักเกือบจะห้าโมงแล้วครับ อืม ทิวสน ครับผม แล้วก็ลานกว้างเต็มนี่เลย ครับ ตรงนั้นจุดยอดฮิตเลยครับ
บรรยากาศนี่สุดยอด
บรรยากาศดี คนก็ไม่เยอะมาก แต่พรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้ แต่บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี พื้นที่โล่งๆ ครับผม อ่า ข้างล่างมี มี มีเต็นท์ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมจะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่เต็นท์ของเรา ครับผม
เริ่มจากพี่จอยเอามาเยอะไปเปล่าวะ
นี่ที่กินข้าวของเรานะครับ เป็นไงครับ แบบบรรยากาศ อื้อหือ มองชมน้ำด้านล่าง มาดูกันนะครับ นี่ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง ใช่ หกโมงครึ่ง มืดหมดแล้วโดยรอบ
จอยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้
ได้เนี้ย
สวัสดีครับเชฟ วันนี้เมนูอะไรครับ
หมูย่างครับ
ยังไม่ถูกเลย
วันนี้อะไรครับเนี่ย
วันนี้มีไก่ไก่ทอดพริกเกลือ
ไก่อะไรครับ ใช่เหรอ ไก่ทอดพริกเกลือ
ใช่
อื้อหือ
ทอดไก่อยู่ไง
โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกทีกันตอน ตอน ตอนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มี วันนี้มีอะไรอีกครับ
มีไข่น้ำ
วันนี้ มีไข่น้ำ
ใช่ มีลาซานญ่าด้วย
อื้อหือ ทำเอง
ซื้อมา
ฮะ
ซื้อมา
ซื้อมา <laughs> อ่า
เอาอุ่นเลย
ไม่หมายถึงลาซานญ่าอย่างเดียว
อันนี้มีไข่น้ำ เราเตรียมเครื่องไว้แล้วครับ
เนี่ยบอล
โอเค ก็ดูบรรยากาศโดยรอบ ที่นี่ไม่มีไฟ
ไอไอที่ของพี่ชายพี่จอยไว้ตรงนี้ได้มันจะได้รู้
รอบๆให้นะครับ เราก็ต้อง ตะเตรียมกันเอง แล้วแสงไฟที่เห็นก็คือเป็นแสงไฟจากเต็นท์รอบๆนะครับ ก็คือเต็นท์ใครกลุ่มใครกลุ่มกลุ่มนั้น ครับผม โอเคเดี๋ยวเราดูกันอีกทีครับ มื้อนี้ก็ไปกินน้ำกันเด้อ สวัสดีครับ เช้าวันที่สองของเรา ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะครับ นี่เราก็มี ข้าวต้มกินครับมื้อเช้า และ บรรยากาศรอบๆ มีเต็นท์มาเพิ่มนะครับ ตอนนี้เก้าโมงนะครับ วันนี้คือวันเสาร์ อ่า มีเต็นท์มาเพิ่ม ก็ด้านล่าง ก็กำลังตอกกันอย่างขมักเขม้น คือมากันเช้ามากครับ คือวันศุกร์ก็ ก็มีคนแล้วเช้าวันเสาร์นี่ก็มากันแต่เช้าเลย ผมว่าตกเย็นนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าน่าจะเต็มนะครับผมว่า <laughs> น่าจะเต็ม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยว ไปหาเที่ยวตลาด ตลาดโอ๊ะป่อย โอ๊ะป่อย โอเค เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ บ๊ายบาย ติดไหม โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดโอ๊ะป่อย ตลาด ตลาดน้ำเหรอ ตลาดน้ำโอ๊ะป่อย ที่สวนผึ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ครับ อ่า ตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับผม อ๋อ นี่ตอนถ้ามาตอนเช้าก็จะมี มีจุดที่ตักบาตรนะครับ ก็คือมีจัดชุดอาหารตักบาตรไว้แล้ว อย่างนั้นก็เป็นที่ถ่ายรูปสวยๆ จุดทำบุญตักบาตรล่องแพ โอเคครับ ไปดูข้างในกัน ฮะ อันนี้ร้านน้ำชา อ๋อ ร้านน้ำชา ก็คือเป็นสไตล์ธรรมชาติธรรมชาติหน่อย อ่า ว่าอย่างนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวดูกันว่าเราจะกินอะไรกัน แล้วมีอะไรให้กินบ้าง ขนมจีน
เป็นขนมจีนน้ำยาหยกอ้วน
นี้ขนมครก บ้าบิ่นวินเทจไหม
จริงโบราณโบราณหน่อยเนาะ
ก๋วยจั๊บ มาก๋วยจั๊บโบราณ ข้าวหอมกะเหรี่ยง
โอ้
อันนี้อะไรกาแฟน้ำชา กาแฟดริป อ่า ขนมเบื้อง ขนมถ้วย อ๋อ ก็เป็นขนมไทยนะครับ
นี่น่ากินมาก
ครับ
มีราดกะทิด้วย
อ่า น่ากินมากเลย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเอง
ถูกนะ
อุดหนุนชาวบ้าน
อ๋อ
นี่ครับ
ขอวางก่อนนะคะ
อืม น่ากินมาก ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ อยู่ติดริมน้ำแล้วก็
อือฮึ
อยู่ใต้ร่มไม้ ข้างล่างก็นั่งได้นะ คือด้านล่างเขาทำไว้เป็นเหมือนขั้นบันไดนะครับ ก็คือเป็นไม้ไผ่
ก็ดีนะ
เป็นวัสดุธรรมชาติ นี่เลยครับ แล้วก็มีฝายกั้นน้ำ อืม บรรยากาศค่อนข้างดี <laughs> เด็กๆ เด็กๆเก็บโต๊ะเก็บจานนะครับ <laughs> นี่อะไร ข้าวแดกงา ข้าวเหนียวกับงา แล้วก็ไปปิ้ง วิถีชาวบ้านนะครับ โอเคครับ เราก็กินกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาซื้อของกัน แล้วก็กลับเข้าลานกางเต็นท์ครับผม ตลาดนี้เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงปิดตอนบ่ายสองนะครับ บ่ายสองเนี่ยคือยัง ยังเปิดเต็มอยู่ ก็คือใครจะมาสักบ่ายโมงมาหาอะไรกินน่ะ ก็ยังมาทันครับ
รอก่อน
อ่า ก็ยังไม่วายนะครับ แต่ผมว่าน่าจะสักประมาณช่วงสายๆ สิบโมงเนี่ย น่าจะกำลังคึกคัก
มีอะไร
เรามาดูเบอร์เกอร์เนื้อกันนะครับผม อันนี้มือบ่าย มือบ่าย นี่ เนื้อเบอร์เกอร์ครับ เดี๋ยวเชฟเขาจะมาเสิร์ฟนะครับผม คุณผู้หญิงทำอะไรครับ อ่านหนังสือ หืม
ยังไงชิว
ชิลชิลชิล ดีเรามีร่มไม้ ก็เลยอยู่ได้ตั้งแต่เช้าเลย นี
เบอร์เกอร์เนื้อ
่ ไหนผมขอชมหน้าตาหน่อยดิ เบอร์เกอร์เนื้อ อ๋อชานี่อาหารแคมปิ้งเหรอ
อันเนี้ยสองอันนี้ใส่มะเขือเทศ
นี่ทำขนมปังเองเลยใช่ปะ
อือหือ นี่เพิ่งอบเมื่อกี้ใช่ไหม ฮะ
อบ อบนานแล้ว
อบนานแล้ว อ๋อ อบมาจากบ้านว่างั้น
อบมาจากแมคโครเนี่ยแหละ
<laughs> อุ้ย ปะโถเอ้ย โอเค อ่ะ
เบอร์เกอร์แคมปิ้ง หน้าตาดีมาก
บอกได้คำเดียวว่าอร่อย
นี่
บอกได้คำเดียวว่าอร่อย และคำที่เหลือ
ไม่อร่อย
ทิ้งไม่อร่อยทิ้ง บรรยากาศยามเย็นของวันนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่ามีอะไรกินกันบ้าง กุ้ง หมึก ชุบแป้งทอด
โอ้ใช่หัวหอมอยู่ไหนอะยังไม่ได้ปอกหัวหอมเลยอะ
นี่ แล้วก็จะมีผัดมาม่าวันนี้ แล้วก็มีเนื้อย่าง นี่ โอเค
ยามอิ่มหัวหน้ายามก็ดีใจ
ครับผม โอเคครับ
เราจะมาไส้กรอกแล้วเราเอาอ่านที่รอยรับมาแล้ว ผ่านแล้ว
ปึ๊บเรามาดูร้านกาแฟกันนะครับ คาเฟ่ของปางหวันนะครับ อ่า อันนี้คือเมนูอะไรครับ
อันนี้คือลัสต้าเฟสค่ะ
ลาต้าเฟส
ใช่เป็นชาเขียว
อ่าเป็นอะไรกับอะไรครับ
ชาเขียวกับน้ำส้ม
ชาเขียวอยู่ด้านบน แล้วก็
ใช่
น้ำส้มคั้นสดอยู่ด้านล่าง
ใช่ อีกเมนูหนึ่งคือพี่เขากำลังทำให้เราอยู่
โอเค อ่า แล้วเราก็สั่งอีกเมนูหนึ่งคือเป็น Dirty นะครับ อ่ะ เมนูก็จะมีประมาณนี้ อืม ครับ เราสั่ง dirty ไปนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
มันเป็นนมสามชั้นครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ที่เป็นนมที่เราปรุงเอง
ครับ
อือฮึอืม
แล้วก็ข้างบนก็เป็นช็อตแบบสกัดแบบเข้มข้น
ครับ โอเคครับ
อือฮึ
ลองดูครับ
ลองชิมดูครับ
ค่อยๆค่อยๆไล่ layer ไปนะ
ค่ะ
ครับ
มันจะถึงจุดจุด peak คืออันสุดท้าย
ครับผม ตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว นี่แพ็คเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็คงจะปิดคลิปกันเท่านี้นะครับ ที่ปางหวัน อ่า ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Life Man ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย